จริงปะ โอเคครับ โอเคนะ เพลงอะไรดีอะ อยากฟังหน้าที่ของคำว่ารัก ลองไม่เป็นนะดิ ตื่นเช้าครับยังไม่ได้นอนตื่นเช้า เสียงเริ่มก็ <laughs> สองใจเหรอ ลองดูไหม เดี๋ยวต้องเป็นคอร์ดผู้ชายนะ ถ้าฉันมีแค่เพียงรักเดียว และมีเธอเอ้ย และเธอมีแค่ฉันคนเดียวลองลองไม่เป็นอะ ลองได้แต่ท่อนพีฮุก มันคงเป็นรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยลืมเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขามองหาว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหากแต่ว่า เราไม่ได้แล้วตรงนี้ แปลกที่คนหนึ่งคนที่รักฉันหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยลืมเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขามองหาว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจ เพราะรักเธอ โอ้ ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควร รักใคร ผิดที่ใครใครเขามองหาว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ โอ้ ดาดีดาดีดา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  Good morning ตื่นเช้าก็อย่าลืมล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ขอให้เช้านี้หรือว่าทั้งวันนี้นะครับเป็นวันที่มีความสุขของทุกๆคนนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับวันนี้นะครับที่จะต้องรับชะตากรรมอุปสรรคอะไรต่างๆเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย